สวัสดีนี่คือ AL PA POW วันนี้เราจะมาแกะกล่อง BLOKEES Galaxy Version กัน ซึ่งลายนี้มันจะเป็น Blind Box หรือที่เรียกกันว่ากล่องสุ่ม ดังนั้นณตอนที่ถ่ายคลิปนี้ ผมยังไม่รู้ว่าในกล่องนี้มันเป็นอะไร เพราะงั้นจะมาแกะดูกัน ฉีกฝาก่อน เปิดได้ละ ข้างในก็จะมีซองใส่ของ2ซอง แล้วก็คู่มือ1แผ่น อ้างอิงจากคู่มือ ทุกตัวจะใช้วิธีประกอบแบบเดียวกัน แต่จะมีบางส่วนต่างกันนิดหน่อย ทีนี้เรามาดูของในซองกัน ฉีกซอง ซองนี้จะเป็นฐานมือและข้อต่อ อีกซองก็จะเป็นชิ้นส่วนหุ่น มาดูกันว่าได้ตัวอะไร เป็นสีเทากับสีดำ แบบนี้เป็นเมกะตอนละ นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดในกล่อง ใช้ชิ้นฐานเป็นที่วางพวกชิ้นส่วนเล็กๆได้ ต่อไปก็เอาชิ้นมือกับข้อต่อออกจากแผง จะใช้คีมตัดหรือจะบิดออกมาเองเลยก็ได้ พอได้ข้อต่อแล้วเราก็จะมาประกอบเป็นตัวหุ่นกัน เมื่อประกอบเสร็จแล้ว เราก็จะได้เมกะตอน1ตัว ฐาน1ชิ้น มือ3ชิ้น effect part 1ชิ้น ป้าย Autobot Decepticon 2ชิ้น และจอยสำรองอีก1ชิ้น ตัวหุ่นใส่รายละเอียดมาค่อนข้างดี มีการลงสีตามตัวหุ่นมาให้แล้ว ใบหน้าดูกระหยิ่มยิ้มย่อง ด้านหลังมีกระบอกปืนตามดีไซน์ G1 จุดขยับทำได้ดีตามข้อต่อที่ประกอบไว้ กางแขนมากไม่ได้เพราะติดชิ้นไหล่ พับศอกบิดไปมาได้ดีไม่ติดขัด ข้อมือหมุนได้ คอเบาจอย ก้มหน้าเงยหน้าได้ บิดเอวได้ กางขา 90 องศาได้ งอเข่าบิดเข่าได้ ข้อเท้าบอยจอย ยกขาไปข้างหน้าข้างหลังได้ อาจติดขอบกางเกงนิดหน่อย ถอดสลับชิ้นมือได้ ส่วนมือแบบชี้นิ้วจะมีแค่บางตัวที่ให้มา ที่ฝ่าเท้ามีรูสำหรับติดกับจอยบนฐาน ทำให้ยืนบนฐานได้อย่างมั่นคง Effect Part นำไปติดที่ปากกระบอกปืนได้ ซึ่งปากกระบอกปืนเป็นรูแบบ 5 มิลลิเมตร ป้าย Autobot Decepticon ที่ไม่รู้เอาไปทำอะไร ติดที่มือกับแขนได้ ปืนที่หลังติดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เทียบขนาดกับ Shallow Q Megatron Legend Class Megatron Core Class Megatron Voyager Class Megatron โดยสรุปมันเป็นงานขนาดเล็กที่คุณภาพค่อนข้างสูง การจัดท่าทางก็ทำได้ดี ถึงแม้จะไม่สามารถแปลงร่างได้ ราคาไม่สูงมาก หาได้ตามแผนกของเล่นหรือช่องทางออนไลน์ ติดที่เป็นกล่องสุ่มทำให้ไม่สามารถเลือกตัวที่ต้องการได้